ทัวร์รูม ทัวร์รูมยังไงดีอะทัวร์รูม ตู้เสื้อผ้าของพี่อ้อมดีฝ่านะ เพราะว่ามีชุดหลายชุดมากเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูได้เห็นชัดๆเนาะ นะคะเพื่อนทุกคน ไปนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ รอดูกันทุกคน ทัวร์รูมบ้านพี่อ้อมนะคะ ให้ดูกันเลย แล้วก็พี่โหน่งเข้าไปดูด้วยนะ แล้วก็ แล้วก็พี่โหน่งต้อง ต้องเอ่อ ต้องต้องแก้ปัญหาเรื่องหมาแมวให้ได้นะ มันยังไม่ให้ไม่เกิดเรื่องอีก นะคะเพื่อนทุกคนแล้วก็ พวกเราต้องจับคนร้ายได้แน่นอน ชัวร์ป้าบเลยค่ะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวรีวิว ตู้เสื้อผ้าพี่อ้อมเนาะเสื้อผ้าพี่อ้อมมีเยอะขนาดไหนให้ดูกันเลยนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าส่วนก็ซ้ำมันส่วนเนาะเลยดิ เห็นรอยสิวเลย แดงเลย ให้ดูกันเลยนะคะ วันทานทานแล้วแบบนี้อะไรออกแล้ว นี่เพื่อนทุกคนกำลัง โลกๆหน่อยนึงนะพอดีสายไปบางตัวนะ เดี๋ยวให้ดูต่อไปเลยนี่เป็นกระเป๋าของทอนเนาะ เดี๋ยวเท่านี้แหละ มีหมาด้วย แต่เสียดายมันทอนตายไปแล้วอ่ะ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนได้ดูแล้วเนาะ เพราะว่าพี่ออมแล้ว เลี้ยงมันเหมือนลูก แต่ขอแค่จับลุงลงให้ได้ก็พอ เพราะทนไม่ไหวแล้ว เพราะไม่อยากเจอหน้าด้วย ให้ดูชั้นเสื้อผ้าที่เรามีหลายชั้นเลยนะ นี่ให้ดู ชั้นใส่เสื้อใน เสื้อกล้าม นี่ หลายแบบเลยกางเกง เยอะ เยอะมาก ซื้อมา นี่ดูเสื้อผ้าเราใส่กัน นี่ เยอะขนาดไหน นี่ชุดนอน แล้วก็อันนี้ เยอะไหมเพื่อนๆเปิดให้ดูเลย ได้คนนั้นได้รู้ว่า ไม่ต้องเอาบ้านไม่ไม่เอาตังค์บ้านหลังนี้ต่อไปเลย ไม่ให้ไม่ให้เอาตังค์แล้วด้วย ไม่ให้ยืม ทำ ทำคนอื่น ทำข้าวของคนอื่นเสียหายมากนัก เดี๋ยว แป๊บนึงนะพี่โน อืม มีเสื้อผ้าตรงนี้อีก ตรงนี้เป็นชุดนักเรียน แล้วก็มันมีตรงนี้หน่อย มีตรงนี้หน่อยนึง แต่เป็นของพ่อกับแม่เยอะสุด นะคะเพื่อน เห็นไหมเอ่ย เห็นแล้ว เดี๋ยวจะอาบน้ำนะ แล้วก็เพื่อนๆคนช่วยสังเกตพฤติกรรมของลุงให้ทีนะ เพราะว่า ชาวบ้านเดือดร้อนทั้งหลายบ้าน และเพื่อนเพื่อนพี่ด้วยที่โดนกันไปอ่ะ เดือดร้อนต้องเสียหายทั้งหลายคน เรื่องหมาแมวไม่ต้อง ขอเตือนแล้วกันลุง ไม่ต้องเอาตังค์บ้านหลังนี้ หมดเวลา คนไม่ไหว ไม่อยากเป็นหลาน เพราะหนูฟ้องบอกหนูให้เพื่อนบอกครูนมแล้วด้วย แล้วทุกคนถ่ายให้นี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ เพราะว่าถ่ายไม่เยอะมากเท่าไหร่อย่าลงตอนเย็นนะ เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วเหงื่อออกมาล้างจานมา น้องเป็นแรงใจให้น้องของพี่หงด้วยนะได้ ได้ครองรักนานๆแล้วก็ พอปีหน้าน้องจะจบม หกแล้ว ขอเตือนย้ำอีกที คนร้ายคนนี้ไม่ต้องมางานนี้จบม หก ไม่ต้องมาทำลายข้าวของในงานกินได้จบม หก เตือนย้ำไปก่อน เพราะว่า บอกครูนบแล้ว สายไปแล้ว ไม่ต้องเลย ไม่ต้องทำวางยาหมาแมวยาเบื่อใส่หมา เป็นบาปเป็นกรรม ผู้พิวกับจะฮาราจับคนร้ายให้ได้จะให้ เพื่อนหนูเร็วๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่หนูมากนะ รักนะ